ด้วยนะครับเราไปดูสถานการณ์ที่สมุทรสาครกันนะครับวันนี้ทางเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยคุณเมียวเมียนตันไปกับทางคณะแล้วก็ทางคุณสุรศักดิ์ผลยังส่งรองผู้ว่าสมุทรสาครรวมทั้งจัดหางานจังหวัดเนี่ยไปที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครก็นำสิ่งของต่างๆนะครับอย่างเช่นน้ำมันพืชเกลือเนี่ยไปมอบให้กับแรงงานชาวเมียนมาจะได้เป็นขวัญกำลังใจก็บอกด้วยว่าก่อนที่จะลงพื้นที่ก็ไปพบกับทางคุณวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครซึ่งก็ได้เน้นย้ำว่าทางการไทยเนี่ยจะดูแลชาวเมียนมาเป็นอย่างดีส่วนสถานทูตก็พร้อมให้การช่วยเหลือทางแรงงานเมียนมาอย่างเต็มที่ด้วยเหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครท่านบอกว่า
เชื้อเนี่ยจากการที่
เพื่อให้การตรวจหาเชื้อรวดเร็วและก็ครอบคลุมทั้งคนไทยที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
มาทั้งหมดเนี่ย ก็ดีขึ้นเพราะเมื่อวานนี้ยังอยู่ที่
รวมทั้งแรงงานต่างด้าวด้วยวันนี้มีการปรับแผนการตรวจหาเชื้อครับ
22-23% แต่วันนี้ เป็น 5.5
เปลี่ยนจากการเก็บสารคัดหลั่งจากโพรงจมูกหรือที่เราเรียกกันว่าสวอปเนี่ยมาเป็นการตรวจวิธี
ตัวเลขอันนี้มันไม่ใช่หมายความว่าสถานการณ์ ดีแล้วมันจะหายมันก็ยังสูงอยู่
rapid test หรือว่าการตรวจหาเชื้อจากการเจาะเลือดแทน
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่าเรามาถูกทางแล้ว
อันนี้จะทราบผลได้ภายในครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับหากใครไม่พบเชื้อก็ไม่ต้องตรวจซ้ำอีก
มันเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย การดำเนินงานที่เรา
นอกจากนี้ยังมีการจัดระเบียบการตรวจเชื้อใหม่ก็มีการแยกรถตรวจสำหรับคนไทยกลุ่มเสี่ยง
โดย ความเคร่งครัดโดยความร่วมมือทุกฝ่าย
จากแรงงานต่างด้าวจะได้สอง
มันไม่ได้ขยายให้สภาพสถานการณ์เนี่ย
กลุ่มนี้ครับตรวจได้พร้อมๆกันไปเลยนะฮะ
เลวร้ายมากขึ้นกว่าเดิม
ตอนนี้ตัวเลขติดเชื้อในพื้นที่สมุทรสาครข้อมูล
ทีนี้ในส่วนของ
จากเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยพบผู้ป่วยแล้ว
ระบบของการดูแลรักษาเนี่ย
1,300 คนส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาวเมียนมาและก็ยังมีเหลืออีกกว่า
ตอนนี้
6,000 คนที่ตอนนี้รอผลตรวจอยู่นะครับอย่างที่คุณหมอรายงานไปเมื่อสักครู่
ใน ส่วนของการ ตรวจ ที่
ค่ะ
ก็มีจำนวนที่ตั้งเป้าเอาไว้ก็ตรวจไปได้
เป็นการสวอป ตั้งแต่
ประมาณ 8,000 กว่ารายสำหรับแรงงานชาวเมียนมาแล้วนะฮะ
วันนี้จริงตั้งแต่วันนี้นะแต่เป็นทางการตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครยืนยันว่า
ก็จะเปลี่ยนมาเป็น
ภาพรวมดีขึ้นนะครับเพราะว่า
rapid test test คืออะไรคือการตรวจโดยการเจาะเลือด
แม้ตัวเลขผู้ป่วยจะดูมีการติดเชื้อเพิ่มเนี่ยแต่ถ้าเกิดเทียบกันแต่ละวันนี้
เพื่อมาตรวจ ซึ่ง ได้รับผลเนี่ยประมาณ
อย่างเมื่อวานเนี่ยผู้ติดเชื้อมันเหมือนกับว่าอัตราส่วนมันน้อยลงในแต่ละวัน
ค่ะ
ไว
ก็ทำให้ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้หรอกว่าควบคุมสถานการณ์เนี่ย มันจะเป็นไปในทิศทางไหนแต่ว่าดูจากตัวเลขมันก็มีแนวโน้มที่มันก็น่าจะดีขึ้นนะฮะเรียกว่าบอกว่าเดินมาถูกทางแล้วก็แล้วกันสำหรับการตรวจลักษณะแบบนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนอย่างที่เมื่อกี้คุยกันไปเรื่องการตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อที่จะรองรับผู้ติดเชื้อแล้วบอกว่ามีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยคัดค้าน อย่างเช่นชุมชนรอบมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาครเนี่ยเมื่อวานนี้ชาวบ้านเขาก็รวมตัวกันเป็นร้อยคนเลยนะฮะอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ลงไปนั่งยืนขวางรถของทหารที่จะเข้าไปปรับพื้นที่เพื่อไม่ให้เข้าไปในรั้วของมหาวิทยาลัยก็เรียกว่าร้อนไปถึงทางท่านปลัดจังหวัดสมุทรสาครคุณอาวุธวิเชียรฉายนะฮะในฐานะที่ท่านเป็นตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครก็ต้องมาคุยกับชาวบ้านรับฟังข้อกังวลต่างๆแล้วก็จะได้หาทางแก้ไขปัญหากันเบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านบอกว่าไม่อยากจะมาให้ตั้งจุดตรงนี้เลยเพราะว่ามันเป็นโดยรอบเนี่ยมีชาวบ้านอยู่ไม่ต่ำกว่า10,000
ค่ะ
คนอันนี้ไม่ได้รวมแรงงานต่างด้าวด้วยนะฮะแล้วชาวบ้านเขากังวลบอกว่าเพราะมันเป็นสถานศึกษาอย่างที่คุณเนสรีบอกไป
ค่ะ
มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วย
อืม
หากว่าเอาคนติดเชื้อเข้ามาในมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชนชาวบ้านบอกว่าไม่น่าจะเหมาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครบอกได้ว่าเชื้อจะไม่กระจายไปสู่ชุมชนนี่คือความกังวลของชาวบ้าน ไม่ต่างจากบริเวณสวนน้ำพันท้ายนรสิงห์ในอำเภอเมืองสมุทรสาครที่ก่อนหน้านี้ก็เตรียมทำเป็นโรงพยาบาลสนามเหมือนกันชาวบ้านเขาก็กลัวลักษณะเดียวกันนะครับยิ่งตอนนี้กุ้งปูขายไม่ออกด้วยคนก็กลัวการซื้ออาหารทะเลก็เกรงว่าถ้ามาสร้างโรงพยาบาลสนามขึ้นมาอีกมันจะดูซ้ำเติมสถานการณ์ขึ้นไปอีกหรือเปล่า
อืมค่ะแต่ว่า
โอ้โหต้องเร่งทำความเข้าใจกันเลยนะฮะเนี่ย
ใช่ใช่แต่ว่าทางภาครัฐ